สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้ลูกหลาน สี่สองแปดเก้า Channel กสิพามาเบิ่งตัวเลข ของเซียนนะคะ เป็นสูตรคำนวณจากบุรีรัมย์นะคะ ก็คือพ่อเนี๊ยะ ที่หลายคนรู้จักมานานเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้เลขถูกมาตลอดนะคะ ซึ่งงวดนี้ก็บ่น่าพลาด นะคะ ก่อนไปเบิ่งก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ลูกหลานแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ช่องน้องใหม่ ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ครับว่าไง
พ่อเนี้ยสวัสดีจ้า
ครับครับครับว่าไม่กี้ไม่ได้กดรับมันมันทำ <laughs> อยู่
ไม่เป็นไรจ้า พ่อเนี้ยลูกหลาน
ครับครับ
สี่สองแปดเก้า Channel จะมาขอแบ่งปันโชคลาภจากพ่อค่ะมื้อนี้
โอเคเอาเลยจดเอาเลย
มีโลก <laughs> มีแบ่งปันให้เนาะ
ก็แบ่งให้หมดแล้วเอาเพราะว่าจะโทรมา
งวดที่แล้วเป็นจั่งใดคะพ่อ
โอเคก็สิบแปดแปดหนึ่งเข้าอยู่ได้แหละโอเคอยู่
โอ้ ย เสียดายจังเลย
อ่า
หนูไม่ได้โทรมา
เอ๊ะเนี่ยก็ช่องช่องของของของคุณอย่างช่องเนี้ยก็
สี่สองแปดเก้า Channel จ้ะ
โอ้สี่สองแปดเก้า Channel อ้าว
จ้า
จดจดเราให้งวดนี้ให้ศูนย์สามศูนย์สี่
อ่า แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวหนูจด
ก็โปรโมทให้พอในเด้อ
จ้า
เออศูนย์สามศูนย์สี่แล้วก็ หกหนึ่งหกสอง เอายังตัวยัง
ศูนย์สาม
ศูนย์สี่
ศูนย์ สี่
เออหกหนึ่งหกสอง กูเรียง
หกหนึ่ง หกสอง
เออเก้าสี่เก้าห้าเอาตามนั้นเลย
อีกทีพ่อ
เก้าสี่เก้าห้า
เก้าสี่
เก้าห้า
เก้าห้า
หกครั้งกลับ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 ด้วยเลยกลับกลับด้วยกลับด้วย
จ้า
ครับครับครับตามนั้นแหละ
พ่อ พ่อเน้นตัวใดเนาะ
นี่ไอ้สี่กับศูนย์นี่แหละ
สี่กับศูนย์ ศูนย์สามศูนย์สี่ป่ะจ้ะ
ครับครับตามนั้นเลยตามนั้นเลย
อ๋อ โชคหมานโชคหมานเด้อพ่องวดนี้
ครับครับ
พ่อกาแฟพ่อเป็นจั่งใด
กาแฟกับใครดีเนี่ยอีซี่เขาสั่งตลอดอยู่
กะ อ๋อ ปกติเนาะพ่อเนาะ
เออโปรโมทกาแฟน้ำเนี่ย
จ้า
ครับครับครับ
กาแฟ กาแฟเคลียร์บ่พ่อ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์จ้ะ
ครับครับครับ
มันเป็นจั่งใดนะพ่อ พ่อเว้าได้เลยจ้ะ
กับกาแฟบำรุงสายตา
จ้า
เคลียร์เคลียร์นี่ถ้าเคลียร์กูมันปวดเข้าปวดอย่างมันหายจริงๆนะมันมีสองอย่างเนี่ย
จ้า
ไอ้เคลียร์โกนี่มันมันจะแพงกว่าเคลียร์สายบำรุงสายตา
จ้า
ครับครับเราแต่ละตามนั้นโปรโมทพอจะบำรุงสายตาเนี่ยคิดที่เลยโทรมาสั่งตลอดที่กันเขาเขากินแล้วเขาติดใจไหม
อ๋อ เป็นกาแฟบำรุงสายตาก็ได้
ครับบำรุงสายตา
เหมือนกับ อ๋อ เป็นกาแฟสมุนไพรหยังแบบนี้บ่จ้ะ
สมุนไพรครับครับกาแฟสมุนไพร
จ้า
ทำเบอร์โทรเลย
อ๋อ คันซั้นหนูลงเบอร์โทรหน้าจอได้เลยแม่นบ่พ่อ
ครับ ครับครับเออลงเบอร์โทรให้พ่อไปเลย
อ๋อ โอเคค่ะ ให้ ถ้าเกิดว่าไผสนใจก็ให้สั่งตรงกับพ่อได้เลยเนาะ
ครับ เออ ครับครับจ้างส่งมาเลยครับผม
อ๋อ อืม ช่วงนี้พ่อก็ดูแลตัวเอง
ครับครับครับรู้ไม่ต้องไปใช้หรอกยุ่งแต่อยู่แต่บ้าน
ดีๆเด้อ อ๋อ ถ้าอยู่แต่บ้านแล้วก็ส่งออนไลน์เอาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับผม
จ้า
ครับ
ขอขอบพระคุณพ่อที่แบ่งปันเด้อ
ครับครับผม
<laughs> ลูกหลานก็ยังเป็นช่องเล็กๆ <laughs>
เอออะไรนะก็เติบโตไปเรื่อยๆละเออเออก็หาไป
ที่ จ้า
ครับ
ขอบคุณพ่อหลายๆจ้า
ครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ